มาแล้วจ้า มาตำบักหุ่งกับแม่ลูกสองคนมักตำ ตำบักหุ่งไทยอุดรมาแล้วจ้าพี่น้อง เอาเป็นว่าบ่รู้ว่า อี พี เท่าใดพี่น้อง เป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกห้าแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้อง จักสิออกลาวๆแด่ จักสิออกป่าป่าแด่พี่น้อง มันไปกึ่งๆพี่น้อง ลูกครึ่งลูกครึ่งแล้วกันพี่น้อง บรรยากาศเขาค้อพี่น้อง ตำไปฟังเพลงไปพี่น้อง ของคนสิบก็มีเผ็ดแด่จักหน่อยพี่น้อง คันบ่เผ็ดมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บักกอกสต๊อกไว้หลายเด้อพี่น้อง น่าสิได้อยู่ดอกจักอีกหกเดือนพี่น้อง <laughs> เก็บรักษาใส่ฟรีซไว้อย่างดีพี่น้อง อืม ใส่ปลาแดกเบิดขวดพี่น้อง ฟาดลงไปพี่น้อง น้ำปลาเดียกๆลงพี่น้อง อืม วันนี้จะตำบักหุ่งเฮิมเด้อพี่น้อง อืม สีสัน มีเม็ดกระถินหน่อยๆนึงพี่น้อง โรยลงไปนิดนึงพี่น้อง ช่วงนี้สต๊อกผักกระถินบ่ค่อยมีพี่น้อง มันใหญ่นำบ่ทัน <laughs> ตาม ตามด้วยปูดองจักโตสองโตพี่น้อง ดองเองเด้อพี่น้อง มีเป็นกระปุก น้ำลายแตกพี่น้อง โคเรียโคเรียก่อนพี่น้อง อืม ตำแล้วเราก็เอาเครื่องลงพี่น้อง มีข้าวปุ้นลวกหอยไว้พี่น้อง กับหน่อไม้พี่น้อง เอา เอาที่มันมีในตู้เย็นพี่น้องจ๋า มีหยังใส่ก็ใส่พี่น้องเอ้ย มีอิหยังก็ใส่ลง ซิมเบิ่งจักหน่อยเบิ่งพี่น้อง ของคนสิบ รสชาติเดิมพี่น้อง เท่พี่น้อง ได้เวลามาซาวกันนะพี่น้อง ยายข้างบ้านลวกผัดหมี่ไว้ท่าแล้วพี่น้องจ๋า แซ่บๆ